ครับก็สวัสดีครับพบผมนะครับเก่ง Max Level Garage นะครับวันนี้ผมก็จะมาส่งรถนะครับ Volvo S80 นะครับคันนี้ก็ได้อาบน้ำมาเราไปนะครับทั้งคันนะครับรอบคันเลยขอเป็นสีเดิมนะครับสี Volvo S80 นะครับคันนี้ก็เป็นสี Cromax เกรดพรีเมียมเช่นเคยนะครับอันนี้ก็ทั้งสีจริงและแลกเกอร์นะครับรับประกัน1ปีนะครับเราไปดูรอบๆคันกันเลยดีกว่าครับว่า เป็นยังไงกันบ้างครับผมพาไปดูรอบๆคันครับ ครับคันนี้นะครับก็ มาแรกเริ่มเลยครับชนซ้ายมานะครับแล้วก็ ชนซ้ายมานะครับค่อนข้างที่จะยับอยู่นะแล้วก็ได้เปลี่ยนคานหน้าเปลี่ยนเยอะแยะเคาะซ่อมแก้มอะไรไปเยอะนะครับ แล้วก็มี ย้ายของจากชุดหน้ามานะครับก็เรียบร้อยแล้วครับก็ครับตอนนี้ครับทางอู่เราก็จัดสรรให้เรียบร้อยนะครับเหมือนรถออกใหม่นะครับเดิมๆครับไม่เคยมีชนไม่เคยผ่านร่องรอยอะไรมาก่อนนะครับก็งามๆกลับบ้านไปนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ step นี้หรือว่าอยาก ให้รถเอาเข้ามาดูก่อนอยากจะทำสีทำอะไรทำ wide body ชุดแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองปรึกษาเราเข้ามาครับที่เพจ Max Level Garage ที่ขึ้นอยู่ด้านซ้ายมือของผมนะครับก็สำหรับวันนี้ครับผมเก่ง Max Level Garage ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับออดดังนะครับผมก็ต้องไปกินข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับ